รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุณท่านคะ นี่ค่ะคุณท่าน นี่คือเอกสารสำคัญเกี่ยวกับการแบ่งมรดกค่ะ
โอ้ ฉันว่านี่เป็นการแบ่งมรดกที่ยุติธรรมที่สุดเลยนะ หวังว่าหลานๆของฉันจะพอใจ เออ ขวัญฤทัย ช่วยโทรไปบอกหลานๆฉันให้มาเซ็นรับมรดกด้วยนะ
ได้เลยค่ะคุณท่าน
เอ๊ะ แล้วนี่ขวัญฤทัย มาหรือยังนะเนี่ย ฉันก็เรียกไปตั้งนานแล้วนะ
กี่โมงแล้วเนี่ยชัยพัฒน์
ตายแล้วคุณหญิงย่าอยู่ตรงไหนเนี่ยนัดกันมา
ตื่นหรือยังเถอะ
คุณหญิงย่ามาหรือยังเนี่ย
เอ้ย
มีเรื่องสำคัญอุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คุณหญิงย่าสวัสดีครับ
คุณหญิงย่า
มากันนานแล้วเหรอ
มาสักพักแล้วล่ะครับ
โอ้ยคุณหญิงย่า
โอ้
ค่อยๆครับค่อยๆ
โอ้
คุณหญิงย่าเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยย่าสบายดี
อ๋อ
ไม่ต้องห่วงหรอก
โอเคงั้นไม่ห่วงครับ
เอ้ยห่วงหน่อยห่วงหน่อย
ได้ครับคุณหญิงย่า
อ๋อ
เอ๊ว่าแต่วันนี้เนี่ยคุณหญิงย่านัดพวกเราสองคนมามีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
นั่นน่ะสิ
วันนี้ย่ามีเซอร์ไพรส์
ฮะ
เซอร์ไพรส์
ให้ชายทัศน์และก็ชายพัดด้วย
ได้เลยครับ
เซอร์ไพรส์
พร้อมหรือยังล่ะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว
นั่นใครอะครับคุณหญิงย่า
นี่คือทนายประจำตระกูลเรา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่เอาประกันไม่เอาประกันนะครับ
โอ้ยไม่ใช่
คุณทนายอ่านให้หลานๆฉันฟังได้เลย
พินัยกรรมฉบับนี้เขียนขึ้นด้วยตัวของคุณหญิงพนุสราอมราประดิษฐ์ ซึ่งตอนที่เขียนพินัยกรรมฉบับนี้ข้าพเจ้าได้มีสติสัมปชัญญะครบถ้วน โดยจะแบ่งมรดก ดังนี้ที่ดิน500ไร่พร้อมด้วยสวนทุเรียนหมอนทองและธุรกิจส่งออกทุเรียนของตระกูลจะตกเป็นของ คุณชายอริทัศน์ปรัชญาประเสริฐแต่เพียงผู้เดียว
ชัยทัศน์เก็บอาการหน่อยเก็บอาการหน่อย
ยังไม่หมดครับเหมืองทองเหมืองพลอยที่กาญจนบุรีและธุรกิจร้านทองทั้ง10สาขา จะตกเป็นของ คุณชายทพัฒน์อัจฉริยะพัฒนประชาแต่เพียงผู้เดียว
ชัยพัฒน์เราเยอะกว่าอีกนะเราเยอะกว่าอีกนะขอบคุณคุณหญิงย่ามากเลยนะครับถูกใจมากเลยครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราจะบริหารงานให้ดีที่สุดเลยครับคุณหญิงย่า
โอ้ยย่านั่งอยู่นี่
ขอบคุณมากครับ
ครับ
โอ้เจ็บไปหมดแล้ว
อ่านงั้นไม่กอดอ่านงั้นไม่กอด
ว่าแต่คุณทนายอ่านพินัยกรรมไปหรือยังนะ
ผมอ่านไปแล้วครับคุณหญิงย่าแต่เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวไปอ่านให้บ้านข้างๆก่อนนะครับ ขอตัวครับ
คิวเขาแน่นหน่อย
โอ้
ฮะ
อ่านไปแล้ว
อ่านแล้วครับหญิงย่า
อ่านแล้วครับคุณหญิงย่า ผมก็ได้เหมืองทองเหมืองพลอยครับ
เอ๊ะ
ได้สวนทุเรียนด้วยครับ
ผมได้เหมืองพลอยครับ
ได้สวนทุเรียนครับหญิงย่า
เหมืองพลอยหรือเหมืองทองแล้วก็มี10 สาขาครับโอ้ยพอได้เยอะกว่านะเอาเดี๋ยวนี้ดิ
เอ้ยสวนทุเรียนรวยกว่าเว้ยเฮ้ย
หยุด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 ว่าแต่
ครับ
ชัยทัศน์กับชัยพัฒน์มาหาย่าทำไมอะวันนี้
อ้าว
อ้าว
ก็หญิงย่าเรียกผมมานี่ครับ
ถ้างั้นตามสบายแล้วกันนะเดี๋ยวย่าขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้ครับหญิงย่า
โอ้ คุณหญิงย่าเฮ้ย
แต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ยหญิงย่าไม่น่าไหวนะครับเพราะว่าตอนนี้ปัสสาวะราดแล้วครับใช่ว่าไม่ต้องไปห้องน้ำเลยครับต้องไปให้คุณหมอตรวจดีกว่านะครับ
โอ้ย่าไม่ไปอ่ะย่ากลัวหมอ
ไม่ได้ครับคุณหญิงย่าคุณหญิงย่าต้องไปนะครับ
เอางี้ไหมครับเดี๋ยวชายเนี่ยโทรเรียกโรงพยาบาลธนบุรีมารับดีไหมครับ
อุ้ยดีเลยดีเลยมีเพื่อนที่รู้จักอยู่ที่นั่นพอดีเดี๋ยวให้คุณหญิงย่านั่งก่อนนะครับ
หญิงย่านั่งก่อนดีกว่าครับ
โอ้ ย่าไม่อยากไปอ่ะ
โอ้ ย่าต้องไปนะครับเดี๋ยวขอโทรก่อนแป๊บหนึ่งนะ
ย่าอยากไป
สวัสดีครับคุณหญิงทัชกร
Help me หญิงย่ามีเรื่อง
หญิงย่ามีเรื่อง
แย่แล้วค่ะทุกคนค่ะทุกคนเคยมีอาการแบบนี้ไหมคะหรือว่าผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านเคยมีอาการแบบนี้ไหมคะเมื่อกี้ค่ะเห็นแล้วว่าคุณหญิงย่าของเพื่อนนะคะคือแบบว่าทรงตัวก็ไม่ค่อยอยู่เดินแล้วก็อาจจะมีล้มบ้างอะไรบ้างบางทีมีอาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ด้วยค่ะทุกคนค่ะทำอย่างไรดีตายแล้วต้องหาคนปรึกษาค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่กับนายแพทย์ประจักษ์ศรีระพีพัฒน์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมประสาทและสมองค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ คุณหมอคะอาการเหล่านี้ค่ะสามารถบ่งชี้โรคอะไรได้บ้างคะ
ก็โดยทั่วไปถ้าเกิดคนสูงอายุนะครับอยู่ๆมีปัญหาเรื่องการทรงตัวมีอาการเดินทรงตัวไม่อยู่เดินซอยเท้าหรือหกล้มบ่อยก็ร่วมกับการที่มีปัสสาวะกลั้นไม่ค่อยอยู่ความจำไม่ค่อยดีสิ่งแรกที่เราจะต้องนึกถึงเลยนะครับคือภาวะน้ำเกินในโพรงสมองหรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า NPH นะครับเกิดจากภาวะโพรงน้ำเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่กว่าปกติลำพังการที่มันใหญ่ขึ้นอย่างเดียวก็ยังไม่ก่อให้เกิดโรคแต่ณถึงจุดหนึ่งเนี่ยครับความเสื่อมของหลายๆระบบมันเกิดพร้อมกันเนี่ยมันทำให้ขนาดของโพรงสมองมันใหญ่โตเร็วขึ้นอันที่สองก็คือภาวะแรงตึงของผิวสมองมันมากขึ้นผลอันเนี้ยมันจะทำให้การทำงานของสมองผิดเพี้ยนไป
ถ้าจะให้สังเกตค่ะคุณหมออาการหรือว่าพฤติกรรมแบบไหนคะที่เสี่ยงที่จะเป็นโรค NPH นี้คะ
อาการเนี่ยมี3กลุ่มอาการใหญ่ๆครับอันที่1การเดินการทรงตัวซึ่งคนไข้จะมาด้วยอาการของการเดินลุกจากเก้าอี้ลำบากลุกแล้วยังต้องทรงตัวสักระยะจะโงนเงนจากนั้นเวลาจะเริ่มก้าวเนี่ยจะก้าวไม่ค่อยออกยกเท้าไม่ค่อยขึ้นจากพื้น ลักษณะการก้าวจะเป็นการก้าวที่เขาเรียกว่าซอยเท้าก้าวสั้นเดินต่อต่อแตะแตะเคยเห็นใช่ไหมครับคนสูงอายุหลังค่อมลงแล้วเดินต่อต่อแตะแตะมากขึ้นไอ้นั่นนะคือลักษณะเฉพาะของโรคน้ำคั่งในโพรงสมองหรือว่าน้ำเกินนี้กลุ่มอาการที่2ก็คือกลุ่มอาการสมองเสื่อมสมองเสื่อมนี้เป็นคำรวมมีหลายสาเหตุแต่สาเหตุหลักอันนึงเลยนะครับที่สำคัญคือน้ำเกินเนี่ยเราจะไปเข้าใจว่าพอสมองเสื่อมจะเป็นอัลไซเมอร์เสมอไปอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่าน้ำเกินเนี่ยทำให้เกิดสมองเสื่อมได้ค่อนข้างมากอาการที่แสดงออกมาก็คือความจำในระยะสั้นๆจะหายไปผู้สูงอายุท่านนั้นก็จะถามอะไรซ้ำๆแป๊บๆเดี๋ยวเขาก็จะลืมเรื่องข้อมูลใหม่ๆจะจำไม่ค่อยได้แต่เรื่องประวัติเก่าๆจะยังแม่นอยู่อีกอันนึงก็คือบางคนจะมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงเช่นมีวิตกกังวลมีดูเหมือนซึมเศร้าลงไปเราจะพบว่าอารมณ์เนี่ยเหมือนกับปรี๊ดง่ายขึ้นควบคุมไม่ค่อยอยู่แป๊บเดียวก็หายเนี่ยคือลักษณะของสมองเสื่อมอย่างหนึ่งกลุ่มอาการที่3ก็คือปัสสาวะราดไม่รู้ตัว นอกจากนั้นนะครับบางคนก็จะมีเสียงเบาลงพูดน้อยเสียงเบาลงแหบๆกินน้ำอะไรก็จะไอเหมือนกับไอเรื้อรังแล้วก็จะสำลักไอ้นั่นก็เป็นอีกกลุ่มอาการหนึ่งที่สำคัญดังนั้นโรคนี้สิ่งที่เราต้องรู้มากที่สุดก็คืออาการเราถึงจะให้การวินิจฉัยได้ก็จะต้องเมื่อมีอาการ
กลุ่มคนแบบไหนบ้างคะคุณหมอหรือว่าคนอายุเท่าไหร่คะที่เสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้คะ
โรคนี้เป็นโรคความเสื่อม ดังนั้นมันจะเกิดในคนสูงอายุเสมอ เกณฑ์ในคำว่าสูงอายุปัจจุบันมันไม่เหมือนกันโดยทั่วๆไปนะครับเอา65ปีแต่เท่าที่สังเกตนะครับตัวเลขหลายๆประเทศตรงกันนะกลุ่มที่น่าสงสัยนะครับแล้วมีโอกาสเป็นสูงอยู่ที่ประมาณ 75 ถึง 77 ปีแล้วก็ตัวเลขในคนไทยนะครับก็ประมาณนี้เช่นกัน
สมมติว่าค่ะเรามีผู้ป่วย NPH อยู่ที่บ้านเราค่ะคุณหมอค่ะเรามีการดูแลรักษาผู้ป่วยเหล่านี้อย่างไรบ้างคะ
สิ่งสำคัญที่สุดของการดูแลแล้วก็ให้การวินิจฉัยได้เนิ่นๆในคนไข้ที่เป็นน้ำคั่งในโพรงสมองหรือว่าน้ำเกินในโพรงสมองเนี่ยก็คือรู้จักอาการ การรู้จักอาการนะครับผมมีพยายามรวบรวมให้มันเป็นคำกลอนให้มันจำง่ายๆก็คือเดินช้าซอยเท้าก้าวสั้นนั่งไหนหลับนั่น ไปห้องน้ำไม่ทันกั้นปัสสาวะไม่อยู่พูดน้อยสำลักบ่อยเสียงแหบพร่าทุกอย่างดูช้าๆให้คิดถึงโรคนี้ ไม่จำเป็นต้องเกิดทุกอย่างพร้อมกันแต่สังเกตดูว่าหลากหลายอาการมันมักจะเกิดในห้วงเวลาใกล้ๆกันเช่นเป็นเดือนครึ่งปีเนี่ย จากคนที่เคยแข็งแรงเนี่ยกลับเปลี่ยนพฤติกรรมเมื่อนั้นน่ะเราต้องสงสัยไว้ความสงสัยแล้วก็นำมาวินิจฉัยได้ทันย่อมให้การรักษาโดยที่ยังไม่มีอะไรแทรกซ้อนแต่ถ้าแทรกซ้อนแล้วหรือว่าหลังรักษาแล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือการล้ม นะครับการล้มจะนำไปสู่กระดูกหักไม่ว่าจะตำแหน่งไหนในร่างกาย อันที่2คือการสำลักการสำลักจะนำไปสู่การติดเชื้อในปอดแล้วหนักเข้าสังเกตดูว่าคนไข้สุดท้ายจะจบที่ติดเตียงซึ่งก็ชีวิตเราก็จะรักษายากเช่นกันนะครับ
คลายสงสัยแล้วนะคะทุกคนค่ะถ้าเกิดว่ามีอาการของโรคนี้นะคะหรือว่ามีผู้สูงอายุท่านใดนะคะที่อยู่ที่บ้านนะคะเรามีอาการโรคแบบนี้นะคะก็สามารถเข้ามาตรวจวินิจฉัยได้นะคะที่โรงพยาบาลธนบุรีนะคะวันนี้ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะนายแพทย์ประจักษ์ศรีรพีพัฒน์ค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมประสาทและสมองค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ อย่าลืมนะคะโรงพยาบาลธนบุรีที่พึ่งทุกสุขภาพค่ะ
เห็นไหมล่ะครับคุณหญิงย่าที่โรงพยาบาลธนบุรีเนี่ยเขามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาทและสมองครับสามารถที่จะตรวจแล้วก็วินิจฉัยได้เลยตรงจุดเลยล่ะครับคุณหญิงย่า
โอ้ดีขนาดนี้เนี่ย รีบพาย่าไปหาคุณหมอเถอะ
โอเค
ได้
ได้เลยครับคุณหญิงย่า
เดี๋ยวช่วยดูย่าแต่งตัวด้วยนะว่าสวยหรือยัง
โอ้คุณหญิงย่าครับแก่ป่านนี้แล้วนะครับ
แหมสวยกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวหมอมาจีบนะครับคุณหญิงย่า
ก็ดีดีจะได้มีคนดูแลตลอดชีวิต
คุณหญิงย่าก็มั่นใจอะไรผิดๆนะครับเนี่ยระวังครับระวังครับ
แต่เราได้มรดกแล้วนะ
ใช่เราได้แล้ว
ก็ปล่อยเลยแล้วกัน
ชนะเยอะกว่า
โอ้ยหญิงย่า หญิงย่าหญิงย่า
Amarin TV.